แยกออกมาแล้วนะครับ ของลูกค้าจันทบุรี ยี่ห้อก็ BilStein BilStein ครับ ของนอกครับ แกนไม่เป็นไร วาล์วไม่เป็นไร มีฝั่งไหนที่ไม่รั่วพลาสติกแตกครับ เห็นไหมครับ พลาสติกแตก พลาสติกขั้นกลางแตก ตัวนี้เป็น BilStein ปรับระดับได้ครับ เดี๋ยวจัดการให้กับผม ขอบคุณลูกค้าจันทบุรีครับ ก็กำลังดำเนินการให้อยู่ครับ สำหรับ BilStein ของนอก เดี๋ยวจัดการให้กับผม เสร็จแล้วครับหนึ่งตัวเหลืออีกหนึ่งตัวครับกำลังจะประกอบ เปลี่ยนซีลให้เรียบร้อยครับ มาดูครับ ตัวนี้เป็นโช้คหัวกลับนะครับบิว BilStein โช้คหัวกลับ ของซ่อมส่งมาจากจันทบุรี หนึ่งเป็นเห็นครับ เนี่ยครับ BilStein ขอบคุณลูกค้าจันทบุรีครับผม ขอบคุณครับ